ผ้าไหมทอยกดอกเป็นลายที่ไม่ค่อยจะได้ทอยกกันแบบนี้ก็คือลายราชวัตรแล้วก็มัดหมี่เป็นลายลายตาไม้ที่ผมเรียกก็คือดูตามลักษณะ เหมือนวงตาไม้อะครับ หมายเลขอะไร หมายเลข J สองสี่สามหก เป็นพื้นสีน้ำตาลไหม ลายคุมเชิงบน ยกเชิงข้างล่างสวยทีเดียวครับใครชอบโทนนี้สีนี้ ติดต่อได้เลยครับมีแค่ผืนเดียวสองเมตรโดยประมาณ สองเมตรโดยประมาณนะครับ อาจจะเป๊ะๆเลยสองเมตร หมายเลข J สองสี่สามหก ราคา สามพันแปดร้อย พร้อมส่ง ผืนนี้นะครับ ดูเลยครับดูหน้ากว้างนี่สวยไหม โดยปกติแล้วหน้ากว้างจากบนลงล่าง กี่บังคับ ที่หนึ่งเมตรเสมอ ยกเว้นกี่รุ่นเก่า ที่เก้าสิบเซนอ่า ฉะนั้นในผ้าในยุคนั้น ฟิล์มน้อยก็คือฟันหวีน้อยการทอก็ อีกระดับหนึ่ง ก็ปรับขึ้นมาเป็นฟิล์มสี่สิบห้า ห้าสิบเป็นหกสิบหมดละตอนนี้นะครับประมาณห้าสิบห้า หกสิบหมดแล้ว แล้วก็ทอผ้า จะได้ความสูงจากบนลงล่างหนึ่งเมตรกี่บังคับความยาวไม่จำกัดแต่จะตัดกันที่สองเมตรโดยประมาณ ถ้าผ้าขาดหมายความว่าถ้าไหมขาดไหมไม่พออาจจะเหลือแค่เก้าสิบเซนต่อหนึ่งตอนเขาเรียกว่าผ้าหรา หนึ่งหรามีเก้าสิบเซนหนึ่งเมตรอ่ะหนึ่งผืนเก้าสองสิบแปดร้อยแปดสิบเซนหายไปยี่สิบเซน ถ้าผ้าเป็นเมตรอย่างปกติพวกนี้ผ้าเป็นเมตรถ้าผ้าเป็นเมตรก็สองร้อยเซนเต็มๆเลย นะโดยประมาณนะครับอาจจะบวกลบนิดหน่อยเกินไปนิดขาดไปหน่อยก็อย่าเพิ่งว่ากัน ไหม เป็นไหมที่ เขาทำขาย มีบริษัทเดียวที่ที่ กลุ่มในกลุ่ม ที่เขาช่างทอเขาใช้กันก็คือไหมจุนบริษัทจุนนะครับที่เรียกว่าไหมจุนไหมจุน ใครที่หาไหมน้อยเมื่อเมื่อเหมือนสมัยก่อน ที่ทอสาวมือทอมือน่ะ ถ้าทำใจไม่ได้ อย่าให้ลุงชัยหานะครับเพราะว่าถ้าเป็นไหมน้อยเนี่ยมันมีมีมีน้อยแล้วไหมบ้านอีกอย่างหนึ่งที่ทอมาสาวมือสาวมือเนี่ยนะมันจะไม่มันไม่ไม่เหมือนที่โรงงานเขา เขาสาวถามว่าทำไม ความเสมอของเส้น เส้นไหมเมื่อการกินไหมไม่เท่ากันมันก็จะด่าง อาจจะด่างเป็นช่วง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 ถ้าเส้นไหมเท่ากันมันก็จะกินสีเท่ากันหมด โดยประมาณอย่างนั้น ฉะนั้นเวลา ที่เป็นไหมจุนเขาจึงนิยมใช้กันมีทั้งหลายยี่ห้อมีหลายอย่างแล้วแต่เกรดไหมแต่ที่ของกลุ่ม ที่ส่ง ร้านลุงชัยน่ะ ร้านผ้าไหมจองโฮสุรินทร์เนี่ย จะเป็น ผ้าไหมที่ทอจากไหมมีเกรดหน่อยราคาก็ พอประมาณ นะครับไม่ใช่เอาไหมถูกมาขายราคา ราคาเต็มเวลาทอเสร็จแล้วไม่ใช่ สังเกตได้ยังไงมันจะเหลื่อม นะครับมันจะเหลื่อมหรือมันเหลือบนั่นแหละครับถ้าย้อมดีมันจะออกถึงสามสี สามสียังไงถ้ามองตรงๆอย่างเงี้ยไม่เห็นหรอกต้องเอาคนถือไว้คนหนึ่งเข้ากับรับแสงแล้วคนไปมองสามมุมเนี่ยสีจะแลบกันหมด ออกสีไม่เหมือนกันถ้าย้อมเก่งนะครับแล้วก็ใช้สีถูกต้อง ตาม ที่เขาให้ไว้ส่วนมากเขาจะใช้ประสบการณ์ช่างย้อมนะจะใช้ประสบการณ์แต่ละผืนแต่ละชนิดแต่ละยี่ห้อเขาจะใช้ประสบการณ์ไอ้นั่นตัดไอ้นี่เติมไอ้นั่น เขาบอกเขาไม่ค่อยบอกกัน เป็นเทคนิคของกลุ่มใครกลุ่มมันหรือหวงไว้เฉพาะครัวเรือนตัวเอ่อเรือนตัวครัวตัวเท่านั้น ถ้าให้เขาไปหมดนะครับเดี๋ยวมันก็มีคู่แข่งมีคนทำแข่งทำยังไงก็ไม่เหมือนตัวลายที่ลอกกันได้ครับแต่ตัวที่ผสมสีเนี่ยลอกกันไม่ได้ ต้องต้องเป็นเอกเอกลักษณ์ของของคนเมื่อก่อนดูลายผ้ารู้เลยว่าผ้าเนี่ย ของคุ้มไหนกลุ่มไหนเดี๋ยวนี้ยากแล้ว ถามว่าทำไม มาเลียนแบบกัน นะอันไหนขายดีพวกก็จะทอลายนั้นแล้วก็มาเกลื่อนตลาดแต่ของกลุ่มที่ช่างที่ส่งให้ลุงชัยนั้น เขาจะทำตามที่เราต้องการ ถ้าถ้าไปเห่อตามเขาแป๊บเดียวมันก็ลงนะครับวิ่งตามแฟชั่น เมื่อก่อนตอนตอนที่เรายังเป็นเด็กอยู่นะเราก็เห็นแคตตาล็อก หนังสือแฟชั่นที่บ้านเพราะที่บ้านเป็นร้านตัดเสื้อครับก็เห็นอยู่แต่ไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งจะมาขายผ้าไม่เคยคิดนะครับไม่เคยคิด ดังนั้นก็สนใจก็ติดต่อได้ผ้าไหม ร้านจองโฮสุรินทร์ คัดเกรดคัดคุณภาพนี่เป็นผืนที่หนึ่งเดี๋ยวดูผืนที่สองซึ่งลายคล้ายๆกันแต่สวย มีเทคนิคมากกว่ากันอีกนิดหนึ่งนะครับอันนี้เป็นเทคนิคที่ที่ที่ล้ำขึ้นมาก็คือแทนที่จะเป็นลูกลายลูกแก้วยกดอกลูกแก้วหรือยกดอกลายพริกไทย กลับกลายเป็นลายราชวัตรไปดูผืนที่สองกันครับ ผืนที่สอง ของคลิปนี้ เป็นผ้าทอยกดอกลายลูกแก้ว เห็นไหมครับลายลูกแก้วมีหน้านาง มีหน้านาง มีชายครุย บางคนเขาก็ชอบหน้านางชายครุยแล้วถามว่าในส่วนที่เหลือเนี่ยทำเอามาทำอะไร ลุงชัยเคยบอกแล้วว่ามันเป็นตัวรองรับหน้านางเมื่อเวลาพับเข้ามาเนี่ย นะครับเวลาพับเข้ามาเนี่ย มันจะไปรับหน้านางด้านหลังจะทำให้หน้านางนั้นอยู่ทรงอยู่ตัวนะครับนะ มันจะทำให้หน้านางนะอยู่ตัว มันเป็นเทคนิค อ่า เนี่ยครับเห็นไหมครับแล้วก็พับตรงนี้อีกทีหนึ่งมันก็จะดูสวยเป็นหน้านางแต่จะพิกลพิการตรงไหนบอกไม่ได้เดี๋ยวเขาเคืองเอา <laughs> อ่าเป็นลาย เป็นลายตะขอตะเกาะตะเกาแล้วก็เป็นลายปากกา นะครับอ่าเป็นการ ทำเพื่อ ประยุกต์เป็นลายประยุกต์จับไอ้นู่นนิดจับไอ้นี่หน่อยแล้วก็มีแค่ผืนเดียวนะครับจะไม่มีอีกแล้วสำหรับช่างคนนี้ หมายเลข เจ สองสี่สี่สอง อ่า เจ สองสี่สี่สอง ยกลูกแก้ว มัดหมี่ อ่าเป็นลายตะเกาะตะเกาแล้วก็ปากกาขาว นะครับปากกาขาว เขาเรียกอะไรนะซอใช่ป่ะไม่ทราบนะครับปากกาขาวนี่ปากกาซอหรือเปล่า นะไม่รู้ถูกหรือเปล่านะครับต้องไปค้นคว้ากันเอาเอง <laughs> มีหน้านางนะมีหน้านาง สำคัญตรงนี้ครับผ้าสามผ้าระดับนี้ มีหน้านางด้วย ราคาจาก สี่พันสองร้อย บาทลดพิเศษ เขียนป้ายแล้ว สามพันแปดร้อย นะครับเฉพาะผืนนี้นะครับจาก สี่พันสองร้อย เหลือ สามพันแปดร้อย กางให้ดูแล้ว ดูสิครับถูกอกถูกใจไหมครับ กลับได้ไหมลุงชัย อยากจะลองกลับให้ดูเหมือนกันแหละ นะครับนี่ครับกลับได้ กลับก็จะเป็นอย่างนี้ ไม่เห็นจะมีปัญหาเลยครับเพราะเขาผูกลายข้างบน ข้างบนกับข้างล่างนี่เหมือนกัน เห็นไหมครับลายบนนะครับลายบนนะครับเป็นอย่างนี้ลายข้างล่าง ก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันไม่เป็นไรกลับได้ครับ ถามว่าทำไม มีผืนเดียวแล้วไม่มีอีกแล้วช่าง คนนี้ น่าจะ ไม่ได้คบค้าสมาคมกันแล้วครับ จะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ แต่ไม่ไม่ตัดขาดแล้ว นะครับตัดขาดแล้วไม่ให้ความช่วยเหลือแล้ว เเกิดเป็นคนกับเขาคนหนึ่งถ้าไม่ซื่อเนี่ยไปไหนไม่ได้หรอกครับเดี๋ยวก็จม อันนี้สวย สวยแปลกๆใครต้องการ ราคา สามพันแปดร้อย จาก สี่พันสองร้อย นะครับจาก สี่พันสองร้อย เวลาติดต่อลุงชัย รบกวนนิดนึง ถ้าถ้าบอกว่ามันมีการลดในในในคลิปนะครับ ในคลิปบอกด้วยว่าลุงชัยลด ผมจะได้เข้าไปดูในในคลิปของผม ในการการปล่อย YouTube ว่าเออผมพูดนะหรือหรือไม่ต้องไปดูก็ได้เพราะเชื่อใจคุณไอ้ที่เอาผ้ามาพาดอย่างนี้ไม่ใช่อะไรครับจะอวดเสื้อ เห็นไหมครับน่ารักทีเดียวล่ะเห็นไหมลายการ์ตูน เสื้อตัวนี้นานมากแล้ว ร้านอะไรผมก็จำไม่ได้ละ เพราะว่า เวลาแม่บ้านเขาซื้อให้นะ นะครับนานมาแล้วเสื้อตัวนี้ มีลายมีลายพระหัตถ์ด้วยถ้าจำไม่ผิดนะเขาว่าอย่างนั้นจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าผมว่าใช่นะนะผมว่าใช่นะ ก็ใส่เป็นมงคลตัวก็พอดีทีนี้ทางนี้ก็เป็นโทนม่วงโทนม่วงโทนครามนั่นแหละครับจริงๆเอ่อเมื่อตอนเป็นหนุ่มๆเขาบอกโทนสีพวกนี้เหลืองเขียว เหลืองแดงเหลืองเขียวพวกนี้ที่เป็นแม่สีอะครับนะแล้วมันแตกออกมาเป็นสีอันนี้ก็โทนสีน้ำเงินหรือเปล่าผมว่าจะใช่แต่ถ้าผมเรียนไม่ผิดนะแต่ผมไม่ได้เรียนศิลป์นะ ผมเรียนศิลป์เหมือนกันศิลปะแล้วก็เรียนช่างไปจบช่างช่างติ <laughs> คุณคุณลูกค้าจะนึกแปลกแต่บ้านี่ อะไรช่างติช่าง ทุกคนที่จะเก่งได้เนี่ยถ้าไม่เจอช่างติเนี่ยไม่เก่งหรอกครับ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ ถ้าติแล้วจะได้ดีจนจุดจุดหนึ่งเขาจะรู้เลยว่าตัวช่างเขาจะรู้เลยว่าอะไรที่พอเหมาะพอควรกับเขาแล้วเขาจะหยุดอ่าของลุงชัยก็ มาถึงวันนี้แล้ว ก็คงจะ เป็นอาชีพสุดท้ายแล้วมั้งครับ นะครับคงจะเป็นอาชีพสุดท้ายแล้วมั้งถ้าถ้ายังมีกันแรงกระเสือกกระสนไปอีกก็คงจะจะลำบากทีเดียวนะครับก็คงจะขายผ้าอย่างเงี้ยจนกว่าจะไม่มีแรงใครสนใจก็ติดอกติดใจ ผ้าไหม คัดเกรดคัดคุณภาพทุกผืน มีอะไรติดต่อลุงชัยทางไลน์ครับในภาพนิ่งจะมีหมายเลขโทรศัพท์บวก ไอ ดี ไลน์ ที่เขียนว่า ไอ ดี แต่ไม่ใส่คำว่า ไลน์ ลงไปติดต่อเข้ามาครับติดต่อทางไลน์ง่ายที่สุดนะครับง่ายที่สุดถ้าทำไลน์ไม่เป็นให้ลูกให้หลานใส่ไลน์ไว้เวลาโทรมาหาลุงชัยบอกเอาบอกลูกหลานด้วยบอกเอาเบอร์โทรศัพท์ตัวเองเนี่ยใส่เป็น ไอ ดี ไลน์ ให้ด้วยเวลาโทรไปติดต่อใครมันจะได้ขึ้นมันจะได้เป็น ไอ ดี ไลน์ ขึ้นจะได้แม่จะได้ซื้อผ้าป้าจะได้ซื้อผ้า ลุงชัยเขาโอ้ดีใจจังเลย <laughs> นะครับลองลองดูครับลองดู ทุกคน ต้องพัฒนาในการใช้โลกโซเชียลนะออกภาษาเลยนะ ดัดจริตถ้าออกภาษาด้วยฟันก็หลอเสียงมันก็ไม่ค่อยจะปกติแล้วนะ เวลาเล่น โซเชียลแล้วเขาบอกให้คุณทำอะไร ให้กด กดอย่างนั้นกดอย่างนี้กดไปสิกดอย่างงู้น อย่าทำ อย่าทำ อะไรก็แล้วแต่ ให้ลูกหลานเราโกงเราดีกว่า นะมันยังเหลือบ้างมันยังเห็นบ้าง อย่าอย่าเด็ดขาดแล้วก็ เพราะว่าที่เตือนเตือนกันเนี่ย เพราะลุงชัยมีไม่มากเลยกลัวถ้ามีเป็น ท่วมท้นพันทวีก็ไม่เป็นไรหรอกนะครับแต่ไอ้นี่มันหามาก็ยากเราจะต้อง มาเจออะไรก็ไม่รู้ในโลกที่เราไม่รู้จักโลกโซเชียลนี่กว้างมีทั้งดีมีทั้งชั่ว นะมีทั้งคนที่ถือโอกาสอะไรสารพัดฉะนั้นถ้าอะไรไม่รู้หยุดหยุดหยุดตรงนั้นเลยหยุดอยู่แค่นั้นเลยไม่ต้องเล่นต่อผมก็เหมือนกัน ถ้าไอ้กดกดไอ้ตรงนี้ได้ไหมปั๊บหายหมดลายหายจ้อยนะครับนี่เมื่อเร็วๆนี้ก็ เมื่อสองสามวันนี้ก็ทั้งเน็ตผมรวนทั้งผมไปกดผิดด้วย นะครับหมดเลยครับ ต้องเขาเรียกว่าสแกนใบหน้าใหม่หมดเลยใบหน้าหล่อๆฟันหล่อๆอย่างเงี้ยแหละครับสแกนก็ยากเลยครับอ่าถ้าคนหนุ่มคนสาวมาสแกนแป๊บเดียวติดแป๊บเดียวติดไอ้นี่มันมันแก่มันมันกล้องมันคงจะสั่นไหวอะไรประมาณนั้นเลยติดยากครับก็พอพอประมาณสำหรับวันนี้คลิปนี้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ถูกอกถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงชัยด้วยขอบพระคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับ